สวัสดีครับนักศึกษาทุกๆท่านครับนะวันนี้อาจารย์มาแสดงความยินดีกับนักศึกษาทุกๆท่านเลยนะครับที่ประสบความสำเร็จนะครับจากการเรียนการศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งบัณฑิตแล้วก็มหามหาบัณฑิตนะครับที่ได้รับเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับในรุ่นที่ สี่สิบหก นะครับนะวันนี้เป็นวันที่มีแต่ความสุขนะครับความน่ายินดีนะครับเสียดายนะครับอาจารย์ก็ไม่ได้เข้าไปเจอพวกท่านเลยนะครับเนื่องจากสถานการณ์นะครับโรคระบาดโควิดนะครับนี่แหละแหละนะครับทำให้อาจารย์ไม่ได้ไปหาพวกท่านนะครับต้องมีการกักตัวนะครับตามนโยบายนะครับเว้นระยะห่างนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเรามีเทคโนโลยีแบบนี้นะครับเราก็เป็นการอวยพรแบบ New Normal แล้วกันนะครับนะด้วยความคิดด้วยความคิดถึงนะครับแล้วก็แล้วก็ด้วยความรักและคิดถึงเนี่ยอาจารย์ก็ยังมีวิดีโอคอลไปหาเพื่อนๆของพวกท่านนะครับแล้วก็ได้คุยกับหลายๆคนได้แสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะครับนะก็แสดงความยินดีด้วยจริงๆนะครับที่พวกท่านได้ประสบความสำเร็จนะครับใบปริญญาบัตรนะครับที่เรากำลังจะได้เนี่ยเป็นใบที่สะท้อนถึงความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นแต่สิ่งสำคัญนะครับที่ไม่น้อยกว่าใบปริญญาบัตรก็คือระยะเวลาที่เราเดินทางมาถึงวันนี้ยังจำได้ไหมครับวันที่เราได้เข้ามาสมัครนะครับได้มาสัมภาษณ์แล้วก็เรียนแต่ละวิชาวิชาแต่ละวิชาผ่านการสอบอย่างเข้มข้นนะครับมีทั้งความสุขเสียงหัวเราะเศร้าร้องไห้นะครับทั้งหมดมันผ่านจากความเพียรมานะความพยายามของพวกท่านนะครับจนมาถึงวันนี้นะครับแล้ววันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่ถือว่าเป็นก้าวชีวิตที่สำคัญในชีวิตนะครับที่พวกท่านได้ประสบความสำเร็จอาจารย์อยากให้พวกเรานั้นนะได้จำความรู้สึกที่ประสบความสำเร็จแบบนี้นะครับและอยากให้พวกเรานั้นนะได้หาความสำเร็จใหม่ๆในชีวิตเป็นสิ่งที่ท้าทายในการดำเนินชีวิตต่อไปให้พวกเรานั้นได้มีชีวิตที่ก้าวหน้าต่อไปในอนาคตนะครับนะและสิ่งสำคัญนะครับนะวันที่เราประสบความสำเร็จนี้อย่าลืมไปบอกคนที่เรารักด้วยนะครับคุณพ่อนะครับคุณแม่ในคนในครอบครัวคนที่อยู่ในรอบตัวเราให้ให้เขาได้ร่วมมีความสุขไปกับเราด้วยนะครับรามคำแหงนะครับถึงแม้ว่าเราจบไปแล้วนะก็ยังถือว่าอาจารย์อยากให้เรามองว่าเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะเราเป็นลูกพ่อขุนนะครับนะครับวันนี้เราจบการศึกษาเราถือว่าเราเป็นลูกพ่อขุนอย่างความเต็มความภาคภูมิใจนะครับนะหลังจากจบปีการหลังหลังคือหลังจากจบการศึกษาแล้วเนี่ยก็ ว่างเมื่อไหร่ก็แวะมานะครับ ที่บ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้ก็ยินดีต้อนรับพวกท่านเสมอ ด้วยความอบอุ่นนะครับ มาบอกเราครับว่าพวกท่านนั้นน่ะเรียนจบไปแล้วพวกท่านประสบความสำเร็จอย่างไรบ้าง พวกท่าน มีชีวิตอย่างไรบ้างมา อัปเดตชีวิตให้ เล่าสู่กันฟังนะครับ ด้วยความคิดถึงหลายๆคนนะครับเนาะก็ไม่อยากให้พวกท่านนั้นหายไปนะครับ ก็กลับมานะคิดถึงก็กลับมาหาเราบ่อยๆนะครับ พวกเราก็ เป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำงานนะ พวกท่านได้ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ศึกษาเล่าเรียนไปแล้วก็ได้มีความก้าวหน้าในชีวิต ก็เอามาเล่าสู่ให้อาจารย์ฟังให้เจ้าหน้าที่ฟังนะครับ สิ่งพวกนี้แหละคือกำลังใจที่ดีในการทำงานของพวกเรานะครับ ก็อย่าลืมแวะกลับมาบ่อยๆนะครับ สิ่งอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ที่ที่ที่เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ก็ วันนี้นะครับ นอกจากการประสบความสำเร็จ ในเรื่องของการศึกษาแล้วนะครับนะมิตรภาพที่เกิดขึ้น นะครับนั่นเป็นสิ่งที่ดีนั่นเป็นประสบการณ์ที่ดีสิ่งเหล่านี้นะครับมันก็จะอยู่กับเรา นะครับไปตลอดไปนะครับก็ มีมีเวลานะครับเดี๋ยวอาจารย์มาสุโขทัยนะครับรอบหน้าสถานการณ์ดีขึ้นสัญญานะเดี๋ยวเราจะมารับประทานอาหารร่วมกันมาถ่ายรูปร่วมกันนะ ถือว่าเป็นคอมมิตเมนต์ร่วมกันเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเจอกันที่สุโขทัยนะครับ โอเคสุดท้ายนะครับอาจารย์ขอ บุญบารมีของพ่อขุนรามคำแหงนะครับ ที่ดูแลปกปักรักษา นะครับ ที่ที่แห่งนี้นะครับที่ประสิทธิ์ประสาทองค์ความรู้ให้กับพวกเรานะครับให้ท่านได้อวยพรให้กับพวกเรา ให้พบแต่ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับปลอดโรคปลอดภัย นะครับพบแต่ความเจริญก้าวหน้าในชีวิตใช้ความเพียร พยายามมานะอดทนที่เรามีจากการเรียนเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะครับฝ่าฟันให้เราพบแต่สิ่งดีๆแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิต ก้าวหน้ายิ่งไป นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับวันนี้ก็ คิดถึงนะครับแล้วก็ด้วยความ รัก แล้วก็อยากที่จะมาร่วมแสดงความยินดีกับพวกท่านนะครับอาจารย์ก็ ฝากมาเป็นรูปแบบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ แล้วก็อยากเจอพวกท่านอีกครั้ง อีกครั้งหนึ่งจริงๆเดี๋ยววันเดี๋ยววันรับจริงก็คงได้เจอกันอีกนะครับแต่อยากร่วมถ่ายรูปกับทุกๆท่านด้วยจริงๆนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับก็แสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับกับทุกๆท่าน ยินดีด้วยนะครับ